สบายดีทุกคนมอนิโอปานางจะมาโชว์สีมือเฮดเมนูขนมปังชีสนาไม้ซึ่งเมนูนี้ก็คือโอปานางหากกะจิด้เห็ดเป็นครั้งแรกและโอปานางก็มีความตั้งใจหลายทุกคนในการเฮดเมนูนี้นะเพื่อเพ่เป็นการเสรียเวลาเอาเป็นว่าเราไปเบิ่งวิธีการเฮดกันเลยคิมชีสของเราฮัมเมนเจะใส่อยู่ประมาณสองบวงแต่ที่โอปานางตักออกมานะทุกคนกะปริมาณได้สองบวงพ่นละเพราะว่าบวงสว่วนนะหลังจากนั้นก็ใส่นมจืดลงไปประมาณสามบวงแล้วแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปประมาณบวง แต่ว่าอ,อปาหักใจหลายเทอาน,นะทุกคนเสื้อโบทุกคนจิกยืนอยู่ข้างๆอ,อปานะปานยืนเบื้องเด็กน้อยลิ้นเครื่องโปดทะนะมีความรู้สึกว่าคาดหูคาดตาคาดใจดีขนาดทุกคนเลยเบื้องวิธีลเลาเฮ็ดท่นนะเลยเพื่อความมั่นใจอีกครั้งนึงโอปานางกระไดกลับไปเบื้องคลิปที่เขาจะให้สูตรไว้ซึ่งสูตรและวิธีการเ็ดเมนอ,อปานางได้มาจากตกๆหลังจากนั้นกระไซไข่ลงไปประมาณหน่วยหนึ่งหลังจากที่ใส่วัตถุดิบลงไปเป็นที่เยี่ยมหอยแล้วก็คนโคเเโคเล,เล,เลให้มันเข้ากันคนให้มันเป็นเนื้อนเ,นเนีียยยนนนเเเเเป็นเนือดดวกัล ที่คนให้ทุงย่างหันเข้ากันไปเที่ยมหอยแล้วจะเจาขนมปังห่ะมากุดเห็ดเป็นห้องเนื้อเป็นขุ่มฮะนะใส่บ่วงหันกดพอยมันเป็นอุกลุ่ส่วนขนมปังที่ใส่เมนขนมปังรดนมหรือว่าขนมปังออนฮะนะแต่ว่าบ่เมนขนมปังธัญพืชเดิอถ้าหากว่าจะให้อุปานางกุดขนมปังอยู่นี่ก็คือจิบุแล่ดอกทุกคนเลยสุดท้ายมากับบมุมมือจิกคือเกาหลังจากที่เัากดได้ตามใจที่เัาต้องการแล้วหลังจากนั้นเขาก็เอาซอสครีมที่เขาผสมแล้วเราหันใส่ลงไปเลยว่าบบได้ทุกคนเลยอุปานางกะกะปรีมา ได้ถึกตรงดีขนาดนะพอดีกะได้สง่งแผ่นพอดีเปะเลยหลังจากนั้นกะจะเอาไปอบใสซกับโมอถอดแลนามันใส่เวลาอบประมาณ15หนาทีส่วนความเพงไฟหันไนอยูลอยแปดสิ 180. บาบานีเดียฮอมาท่านลุนไปพรมพมกันเลยโอป้า,า,า,าปก็คือนางกะบอกว่าค่อยมีความมั่นใจว่ามันจะต้องเป็นวะซันเพราะว่าค่อยเหตุตามวิธีที่เขาเจ้าบอกหมดทุกอย่างเลยเอาเป็นว่าเดียฮอาไปเบิ้งพรมๆมกันเลยอืมโ 이거 <laughs> <laughs> <놀람> 어떻게 안 돼? 오 뜨거 뜨거 조심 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 이거개막 เบิงแต่อป้านะทุกคนนางย่านยานางบอกว่าเอ้าเมื่อคืเบิงยังซี้มันจิบุเตกเส้เฮาวะ่ะโอแต่ปงออจังโมเป็นทีมหัวแล้วนางก็เอาไม้ทูให้มาเสียบเบิงแต่ว่ามันย้าไข่คือกับถาดไข่ะทุกคนทุกคนเคยกินถาดไข่กินหอมก็คือไข่คือการเปะเลยคือกับเขาเจ้าอบถาดไข่เลยหน้าตาเทใสใดขนาดเลยนะมา <laughs> เดี๋ยวเฮามาลุนเบิงรสชาติกันเลยโอแต่อป้านางกินเข้าไปแล้วนางก็บอกว่าแสบได้วาสันเสบเสบเบาตามพามจริงซะทุกคนเมนูนี้ก็คือแสบได้ส่วนรสชาติก็คือหวานหอมนัว แล้วก็มีความรกบของขนมปังก็คือเข้ากันดีดีทุกคนแต่กระโบแล้วดอกทุกคนอโอป้านางบอกว่ากินกับนมไม่แหงแสบเมนูนี้ก็คือวิธีการเห็ดก็ง่ายง่ายย่างที่ทุกคนเห็นฮะจิกเสื้อว่าทุกคนเห็ดใดขนาดว่าอุปานางก็ยังเห็ดใดส่วนว่าอาหารเสาของพวกเขาทั้งสองคนในมือนีกระจบไปเป็นทีเฮมหอยแล้วเมนูนี้นะถ้าหากว่าเห็ดให้เด็กน้อยกินเขาเจ้าก็น่าจะมักได้เป็นเมนูที่กินง่ายแต่ว่าใช้เวลาเห็ดกับประมาณ30นาทีแต่ถ้าหากว่าเมนจิกเป็นคนเห็ดนี้ก็น่าจะประมาณ20นาที เอาเป็นว่าทุกคนเมนูนี้ลงไปเฮ็ดกินลงเบิ้งเดิอจิกเองขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในะคลิปหน้าบ๊ายบาย